ถ้าสมมติว่าเรามองตัวเองว่ารวยนะสมมติบางคนน่ะ สมมติบางคนมีเงินล้าน คิดว่าตัวเองรวยสมมติว่ารวยอ่ะโอ้ยฉันมีเงินเยอะแล้วนู่นนี่นั่นใช้เงินประมาท สมมตินะคะใช้เงินประมาทบางคนอย่าว่าแต่มีเงินล้านเลยมีเงินแสนก็คิดว่าโหตัวเองรวยแล้ว จริงมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคะแบบมีเงินแสนก็เริ่มแบบโอ้โหโออาแล้ว แต่ไม่คิดว่าไอ้เงินที่ว่าตัวเองคิดว่าตัวเองรวยแล้วว่ามันพอให้ตัวเองแบบใช้สอยแบบสุรุ่ยสุร่ายได้กี่เดือนกี่วัน บางคนรวยเหมือนกันนะรวยอยู่เดือนหนึ่ง บางคนรวยอยู่2 อาทิตย์ หรือบางคนให้มากสุดเลย รวยอยู่ปีเดียว แล้วก็ประมาทไงพอมีเงินแล้วก็ประมาท ใช้สอยเงินแบบไม่มัธยัสถ์แล้วก็ไม่หาเพิ่ม แล้วก็ไม่หาเพิ่ม สุดท้ายพอเงินหมดปุ๊บก็กลับมาตกอับเหมือนเดิมประมาทในการใช้ชีวิตที่ฉันเห็นมาเยอะแล้วนะคนที่คิดว่าตัวเองรวยรวยรวย สำหรับดิฉันยังไม่คิดว่าตัวเองรวยถ้ามองถึงอนาคตนะครับถ้าเทียบกับอนาคตที่เรายังจะต้องใช้ชีวิตอยู่อีกเยอะและมีภาระหน้าที่ที่เราต้องทำ เงินที่มีอยู่ตอนนี้ไม่รวยค่ะไม่รวยเลย ถ้าใช้ไม่เป็นก็หมดแป๊บเดียวหมดเลย หมด นะ อย่าประมาทแต่มีเงินเราก็ต้องแบบ มีก็ต้องหา มีก็ต้องหา หาให้ได้เยอะกว่าที่เราใช้ อันเนี้ยชีวิตไม่มีทางล่มจมแน่ ถ้าเรา หาได้มากกว่าที่เราใช้ชีวิตเราจะไม่ล่มจมค่ะไม่ล่มจม แต่ถ้าเราใช้มากกว่าที่เราหานะล่มจม ล่มจมแน่นอน ล่มจม เวลาทำอะไรอ่ะแบบดิฉันนะถ้าเป็นดิฉันก็คือถ้าทำอะไรต้องมองเผื่ออนาคตเยอะๆว่า step มันคืออะไรเรามีอะไรที่เราจะต้องทำอยากทำ และสิ่งที่เราทำมันจะแบบ support คุณภาพชีวิตเรายังไงมันจะทำให้เรามีอยู่ดีกินดีมากขึ้นไหม เราจะแบบ ชีวิตเรามันจะไปในแง่ไหนแบบไหนเนี่ยมันต้องคิดแบบ เผื่ออนาคตอ่ะอย่าไปคิดแค่อย่าไปเห็นสั้นดีกว่ายาวคืออย่าไปคิดแค่เอาตัวรอดไปวันๆวันๆเนี่ยมันไม่ได้หรอก ต้องคิดเผื่ออนาคตเยอะๆคนที่คิดเผื่ออนาคตเยอะๆจะยิ่งดี ทำไว้เผื่ออนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันเป็นยังไงแต่เราวางแผนไว้ให้มันดีที่สุดต่อให้สุดท้ายแผนที่เราวางไว้ชีวิตมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ มันก็ยังดีกว่าไม่วางแผนเลย เข้าใจไหม?